อยู่ปากซองปากซองบ้านน้องยะลุม สองหลังน่ะ โอ้มือสั่นขนาดนั้น บ้านจอนบ้านจอนบ้านน้องยะลุมเมืองปากซอง นี่ก็หานขายเครื่องอยู่นะลังเนี่ย เอา อยู่บ้านน้องยะลุมบ้านจอนบ้านจอน
เออไม่ใหญ่ได้จ่อ ไปไปเมืองหาไม่ใหญ่ไปกูลงกูก็ได้ลง
สองหลังน่ะ โอ้มือสั่นขนาดนั้น ยังลังนี่ได้ไหม โอ้หอนขนาด เมืองซ้ายไฟไหมเบิดเหรอ โอ้หอนหอน โอ้สายไฟ
เขาแล้วเพื่อนเราคอยเขาแล้ว
อยู่บ้านอันนั้นน้องยะลุมเมืองปากซอง โอ้หอนขนาดเลย
นี่หน้ามันที่ใครบ้านเพื่อนหลวงพ่อนี่ขนาด น้ำที่สี่ใส่ เอาเลยลงมาเลยจะเพื่อนค่ะ เขาก็แล้ว ลงมาจะอยู่ยังเพื่อน
สามหลังนะ โอ้มือสั่นหามัน
จังได้แล้ว เอายังมาดับ
เบิดสามหลังแหละ หลังที่สี่หลังนี่เขาได้ หอนขนาด น้ำป้มไปไหนวะ หอนขนาดเอ้ยเออเนาะ เกิน ห่อนเกิน เบิ่งซ้ำ อยู่ปากซองปากซอง บ้านน้องยะลุม เบิดสามหลังอ่ะ โอ้ห่อนกันนะเออโอ้คุณแน่กันนะ บ่ไหวบ่ไหว
เขาบ่ได้
อยู่บ้านอันนั้นบ้านน้องยะลุมเมืองปากซอง เบิดสามสี่หลังแหละ ต่อกันเลย หมดจักเดือนไปกันต่อกันเลยสามหลังนะ หลังที่สี่เนี่ยมันกำลังสิเขาหลังใหญ่นะ
หาใหม่แห่เตรียมมาแล้วเตรียม บอกเอาได้
เสยเหลือเกินเลย ไผ่แตก คราวเดียวเบิดสามหลังนะบ่ได้พอได้แล้วสิบนาที เออก็โทรแล้วแต่ว่ามันใกล้ซ้ำเออคือเอาแต่ปากซองเข้ามามันไกล โอ้ไอ้ต้นเขาเด็กเขาเขาเอื้อนเอื้อนมิล่าลังนี่นี่โอ้ยเบิดเลยเขายันพี่ต่อพี่หลายหลังเหียนกันเลย แปะกัน เออดูต้นนะจะเสียจะได้แล้ว เต็มทีแล้ว เออ อ้าวต่ำกันอีกแล้ว <laughs> ซอยรถต่ำกัน ใกล้ใกล้ประมาณหัวทางกันใหญ่เขามาแต่ปากซองใกล้ดีนะ กันใหม่จะซ้ำหลังนี่ยังค่อยแน่นะก็ต่อใส่หลังนี่เบิดเลยแล้วแถวนี้มันติดกัน อังคาอะไรกัน ไฟเบิร์ดอันนี้สินะไปสองสามหลังเลยนี่ อ่อนขนาดเว้ย กูไปจักสิซอยแล้วกู ขาสั่นเลย กูบ่กล้าเข้าไปกันหลังนั้นมันไผเขาเลย กำลังมาจะเก็บกาแฟกำลังเหลือกาแฟก็จะจอดลงยาว่าไฟใหม่มาท่านี่เบิดหลังหนึ่งหลังสองหลังสามไปเลย มันมีแต่เรือนใหม่ติดกันสามหลังกันว่าอันนี้กันต่อเชื่อนนี่พอดีเบิดเลยนะก่อเรือนก่อหลังนะ บ้านอันนั้นบ้านน้องยะลุมเมืองปากซอง บ่ฮู้คือกันสาเหตุว่าเป็นหยังสงสัยไฟช็อตหรือว่าจั่งใดประมาณนั้นบ่ฮู้คือกันเพราะว่ามาทางนี้เห็นไฟไหม้แล้ว โอ้ ใหม่มาเด้อ ตักเด้อตกเด้อนะ เสาไฟ บ้านน้องยะลุมบ้านน้องยะลุมเมืองปากซอง นำกับบ่มีแล้วก็ขับปิดไฟไปเบิด ไหมเฮือนไหมเฮือนเบิดสามหลังแหละ บ่ฮู้คือกันว่าไหม้ญ้อนหยัง ข้อยย้านไฟช็อตนะหลายกว่า ดีแต่บ่เข้าหลังนี่ โอ้ หลังหนึ่งพอดีเบิดประมาณเจ็ดแปดหลังพู้นละเรือนกะ เรือนติดกันเดะ
ความยางไปว่า แล่นกลับมา โอ้ย
มันแบบว่ามันเข้าบ่ได้จักลีจักสิเฮ็ด
โอ้ยมันไวเออเนื้อหายควันเด็ดข้าวเดียวกลุ่มโลก หางแดง
สองหลังเลยสองหลังเลย หลังที่สามหลังเนี่ย เออ เอาไปอยู่แล้ว
เออ เข้ามาได้เด้อ
ระวังงานนั้นตัวไฟก็มี ยางไฟฟ้า ครับโทรบอกแล้ว บอกตู้มันติดมันติดบักพรแหละได้
ติดแล้ว
ติดเลือดบักพรแหละได้ ติดเลือดบักพรมันติดหมดล่ะ คนนาเลือดบักพรนานาเลือดบักพรมันคว่ำกุ้งอยู่หันคือบ่นานานา มันมันคว่ำไม่ได้เด้
ห่อนขนาดเอ้ย
ไม่ได้วันน่ะ บ่ได้ดอก
ใช่เขาเข้าไปบ่ได้มันบ่
ฮะ ที่สั่งเขาขอมาจากกะซี โอ้ลังนั้นลังนั้นเนาะ เบิดสามลังเรียนกันเลย อยู่บ้านน้องยะลุมปากซอง นี่แต่บอกเขาลังนี่ลังหนึ่งก็ได้เบิดประมาณเจ็ดแปดลังไปแล้วเรียนกันเพื่อนติดกันเด้
พวกยางไปว่า แล่นกลับมา โอ้ย
มันแบบว่ามันเข้าบ่ได้จักลีจักสิเฮ็ด
โอ้ยมันไวเออเนื้อหายควันเด็ดข้าวเดียวกลุ่มโลก
เข้าบ่ได้
หางแดง ทั้งห้องน้ำมันนะใหญ่โคตรไปยันมัน ใช่แต่ว่าบ่เป็นไม้
อยู่ <coughs> ปากซองปากซอง
โอ้ยบ่เรื่องที่มันไฟที่มันบ่บ่บ่
อยู่บ้านนั่นบ้านจอนบ้านจอนบ้านน้องยะลุมปากซอง อันนี้ก็หานขายเครื่องเนี่ยนะลังเนี่ย เอาเครื่องออกบ่ทันเลยไม้กดไว้เลยมีแต่เพื่อนใหม่ติดกันสามลังมีแต่เป็นเพื่อนลัง อยู่บ้านน้องยะลุมบ้านจอนบ้านจอน
ไม่ใหญ่ไม่จ่อ ไปไปเพื่อหาไม่ใหญ่ไปกูลงกูก็ได้ลง หาไม่ใหญ่กูได้ลงไม่ใหญ่
โอ้ค่ะมันขวด